ประมาณ1สัปดาห์ก่อน ทีมแพทย์ของฉันมาที่เมืองนี้ เราได้ตั้งโรงเรียนในเมืองเล็กๆ ให้เป็นสถานพยาบาลชั่วคราว เพื่อรักษาผู้รอดชีวิตในบริเวณใกล้เคียง 1สัปดาห์ต่อมา ผู้รอดชีวิตที่บาดเจ็บส่วนมากอาการดีขึ้น ทุกคนใกล้จะหายดีเป็นปกติ แต่ฉันก็ยังกังวล เพราะมีคุณยายคนหนึ่งที่ฉันดูแล อาการของเธอไม่ค่อยจะดี ในตอนเที่ยงคืน คุณยายตื่นมากระซิบเล่าเรื่องราวในวัยเด็กของเธอให้ฟัง เล่าถึงบ้านเกิด เพลงที่เธอและครอบครัวจะร้องด้วยกันในทุกวันหยุด แต่จากนั้นไม่นาน คุณยายก็ได้จากโลกนี้ไป ฉันได้แต่เขียนเนื้อเพลงของคุณยายอย่างเงียบๆ ฉันหวังว่าวันหนึ่ง ฉันจะหาเนื้อเพลงนั่นให้เจอ เพื่อจะนำเพลงนี้ไปร้อง ให้กับคนอื่นๆที่คิดถึงบ้าน